الحمد لله الحمد لله الذي جعل الإيمان نورا في قلوب المؤمنين وبه نجاتهم يوم الدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يضل من يشاء ويهدي من يشاء إلى صراطه المستقيم وأشهد أن محمدا عبده ورسوله دلنا على كمال الإيمان وجميل الأعمال اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون حاضرين พี่น้องมุสลิมีน ผู้มีตักวา ผู้มีความยำเกรงและได้รับความเมตตา จากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮู วะตะอาลา อยากจะเรียกร้องให้พวกเราทุกคนได้ร่วมกัน สำรวจ อีมาน ความศรัทธาของตัวเอง เราเคยให้คะแนนความศรัทธาของเราหรือไม่ ความศรัทธาหรืออีมานของเราเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะมันเป็นกุญแจสำคัญสำหรับทุกๆสิ่งในโลกดุนยานี้มันจะกำกับชีวิตของเราให้ดำเนินไปตามคำสั่งของอัลลอฮ์ อีมาน จะคอยชี้นำให้เราดำรงชีวิตภายใต้บทบัญญัติของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปกป้องเรา จากฟิตนะห์ต่างๆความวุ่นวายต่างๆในโลกนี้ที่เกิดขึ้นทุกวี่ทุกวัน ปราศจากอีมาน เราก็จะหลงทาง แต่ตราบใดที่เรายังรักษาอีมานของเราได้ อินชาอัลลอฮ์เราก็จะปลอดภัย ส่วนในวันอาคิเราะห์ อีมาน คือกุญแจสวรรค์ คนที่เป็นผู้ศรัทธาต่อ Allah سبحانه และ تعالى เท่านั้น คนที่มีกะลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เท่านั้น ที่จะได้เป็นชาวสวรรค์ บ้านเกิดของพวกเราทุกคน เพราะฉะนั้นอีมานสำคัญกับเราทั้งดุนยา และอาคิเราะห์ ปัญหาก็คือว่าอีมานของเรานั้นมันไม่นิ่ง อีหม่านของเรามีขึ้น มีลง มีความบกพร่องไม่สมบูรณ์ สิ่งที่เราต้องพยายาม สิ่งที่เราต้องมุ่งมั่นก็คือจะทำอย่างไร เพื่อแสวงหาความสมบูรณ์ของอีหม่าน เวลาที่มันพร่องเราจะต้องเติมเต็ม เวลาที่มันมีปัญหาเราจะต้องรีบแก้ไขมัน ต้องชำระมันให้สะอาดอยู่เสมอ หะดีษจากท่านมุอาซบินญะบัลรฎิยัลลอฮุอันฮุกาลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หะดีษอับดุลลอฮ์อิบนุอัมร หะดีษอับดุลลอฮ์อิบนุอัมรรฎิยัลลอฮุอันฮุมา กาลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อินนัลอีมาน ลายัคลักุฟีจาวฟิอะฮัดิกุมกะมายัคลักุศซูบ ฟัสอัลุลลอฮ์ตะอาลาอันยุจัดดิดัลอีมานฟีกุลูบิกุม แท้จริงแล้วอีมานนั้นมันจะเก่า อีมานที่อยู่ในตัวของเราเนี่ยมันจะเริ่มหมดสภาพ เหมือนกับเสื้อผ้าของเรา เสื้อผ้าที่เราใส่ทุกวันมันจะเริ่มหมอง มันจะเริ่มมีดูไม่ค่อยสวยงามเหมือนที่วันเราที่ซื้อแรกๆท่านนบีบอกว่าฟัสอัลุลลอฮะตะอาลาอันยุจัดดิดะอีมานะกุม ดังนั้นจงขอดุอาต่อ Allah จงพยายามที่จะให้ Allah ทำให้อีหม่านของเรานั้นใหม่ขึ้นเสมอ มีคำพูดของบรรดาซอฮาบะห์ เวลาที่เจอหน้ากันเจอพรรคพวกกัน ก็จะเรียกร้องเชิญชวนให้มานั่งด้วยกันอิจลิสบินานุมินซาอะห์ เป็นคำพูดของท่านมุอาซบินญะบัล และท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบก็มีรายงานเช่นเดียวกันอิจลิสบินานุมินซาอะห์ มาเถิดพี่น้อง มานั่งสักครู่ มานั่งสักครู่เพื่อที่จะมารำลึกถึงอัลลอฮ์เพื่อจะได้เพิ่มอีมานของตัวเองพี่น้องครับมีสาเหตุหลายประการที่จะทำให้อีมานของเรานั้นสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นการแสวงหาความรู้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการทำอามัลซอลิห์ ไม่ว่าจะเป็นการซิกรการรำลึกถึงอัลลอฮ์ ไม่ว่าจะเป็นการแม้กระทั่งการใคร่ครวญ มัคลูกของอัลลอฮ์ ตะฟักกุรฟีมัคลูกาติลลาห์ การที่เราดูทะเลดูภูเขาดูท้องฟ้าแล้วเราลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันก็เพิ่มอีหม่านให้กับเราได้ และแม้กระทั่งบางอย่างที่เราอาจจะมองข้าม นั่นก็คือการรักษาความรู้สึก ความปรารถนาดีของเราต่อพี่น้องที่เป็นผู้ศรัทธาด้วยกัน มันเพิ่มอีหม่านเราได้ด้วยเช่นเดียวกันในหะดีษจากอานัสบินมาลิกรายงานโดยอัลอิมามอัลบุคารีวะมุสลิม قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه ความศรัทธาของเราแต่ละคนนั้นจะไม่สมบูรณ์ท่านนบีบอกว่าความศรัทธาของเราแต่ละคนจะยังไม่สมบูรณ์ แล้วเมื่อไหร่มันจะสมบูรณ์ฮัตตายุฮิบบะลิอะคีฮ์มายุฮิบลินัฟซิ จนกว่าเขาจะ ปรารถนาดีต่อพี่น้อง จนกว่าเขาจะรักให้พี่น้องของเขาได้รับสิ่งดีๆเหมือนที่เขาได้รับนี่แหละคือสัญญาณหรือเครื่องหมายของความศรัทธาที่สมบูรณ์ ตราบใดที่เรายังไม่เป็นห่วงเป็นใยพี่น้อง ผู้ศรัทธาด้วยกัน ตราบใดที่เรายังคิดร้ายต่อพี่น้องด้วยกันแสดงว่าความศรัทธาของเรายังไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ การที่เรารักพี่น้องเนี่ยมันเกี่ยวกับหัวใจความรักเป็นการงานของหัวใจซึ่งหัวใจเนี่ยเป็นที่อยู่ของอีมาน ยิ่งเรารักพี่น้องแสดงว่าอีมานของเรายิ่งเยอะยิ่งสมบูรณ์มากที่สุด และยิ่งเราไม่ใส่ใจพี่น้องที่เป็นผู้ศรัทธายิ่งเราละเลยต่อความทุกข์ยากลำบากของพี่น้องแสดงว่าอีมานของเราก็น้อยลงเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น มีหะดีษอีกบทหนึ่งที่อธิบายได้ละเอียดกว่า นั่นก็คือหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากอานัสเช่นเดียวกันที่ท่านบอกว่าสามประการ ซะลาซุน มันกุนนะฟีฮิวะญะดะฮะลาวะตัลอีมาน สามอย่าง ใครมีสามอย่างนี้เขาจะได้ลิ้มรส ความหวานฉ่ำของอีมานเป็นมุมินที่ได้สัมผัสถึงความหวานของอีมาน อันที่หนึ่งอันยะกูนัลลอฮุวะรอซูลุฮุอะฮับบะอิลัยฮิมิมมาซิวาฮุมา ประการแรก เขาจะต้องรักอัลลอฮ์ รักรอซูลของพระองค์มากกว่าสิ่งใดทั้งอื่นสิ่งใดอื่นทั้งปวงในโลกนี้ในโลกดุนยานี้ ประการที่สองวะอันยุฮิบบัลมารอะลายุฮิบบุฮุอิลลาลิลลาห์ ประการที่สองคือการที่เขารักพี่น้องผู้ศรัทธา รักเพื่ออัลลอฮ์ และประการสุดท้ายว่าอันยักเราะฮะอันยะอูดะฟิลกุฟริกะมายักเราะฮุอันยุกซะฟะฟินนาร ประการที่สามประการสุดท้ายคือการที่เขา กลัว รังเกียจ การที่เขาจะต้องกลับไปสู่กุฟรทรยศอัลลอฮ์ กลัวการที่เขาจะเป็นกาเฟรกลัวการที่เขาจะเป็นผู้ฝ่าฝืนอัลลอฮ์ เหมือนกับที่เขากลัวว่าจะต้องตกนรก เมื่อเรามีความรู้สึกสามอย่างนี้ เราก็จะได้ลิ้มรสความหวานฉ่ำแห่งอีมาน พี่น้องครับ การรักพี่น้องผู้ศรัทธาด้วยกัน ยังเป็นเหตุแห่งความสำเร็จในวันอาคิเราะห์ ทำให้เราได้เข้าสวรรค์ หนึ่งในจำนวนสาเหตุที่ทำให้เราได้เป็นชาวสวรรค์ก็คือการรักพี่น้องผู้ศรัทธา หะดีษจากอับดุลลอฮ์อิบนุอัมรเช่นเดียวกัน ที่ท่านนบีเป็นหะดีษที่ยาว และมีอยู่ท่อนหนึ่งที่ท่านนบีบอกว่า ฟะมันอะฮับบะอันยุฮซะฮะ ยุซะฮซะฮะอานินนาร ฟะมันอะฮับบะอันยุซะฮซะฮะอานินนาร วะยัดคุลัลญันนะฮ์ เอาวะยุดคลัลญันนะฮ์ فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر وليأت إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه رواه مسلم ใครก็ตามที่อยากจะรอดพ้นจากนรก อยากจะให้อัลลอฮฺตะอาลานำเขาเข้าสวรรค์ ให้เขาเสียชีวิต ในสภาพที่เขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์และวันอาคิเราะห์ และให้เขาปรารถนาดีกับคนอื่น เหมือนที่เขาอยากจะให้คนอื่นปรารถนาดีต่อตัวเอง นี่คือสิ่งที่เราจะต้องแสวงหา หัวใจของเรา จะต้องสะอาด มุมินจะต้องมีหัวใจที่สะอาด มุมินไม่สามารถที่จะเข้าสวรรค์ได้ถ้ายังมีหัวใจที่สกปรก เมื่อเราจะเข้าสวรรค์ ตราบใดหัวใจของเรายังบาดหมางกับพี่น้องอยู่อัลเลาะห์ตะอาลาจะให้เราเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนที่จะเข้าสวรรค์ คนที่จะเข้าสวรรค์ได้หัวใจต้องสะอาดเท่านั้น เหมือนอายะห์อัลกุรอานที่อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่า อินนัลมุตตะกีนฟีญันนาติวะอุยูน อุดคุลูฮาบิสลามินอามินีน วะนะซะนะมาฟีซุดูริฮิมมินฆิลลินอิควานันอะลาซุรุริมุตะกาบิลีน แต่จริงแล้วฟังให้ดีครับ ใครที่อยากจะเข้าสวรรค์ฟังให้ดี อินนัลมุตตะกีนแท้จริงแล้วบรรดาคนที่มีความตักวา ฟีญันนาติวะอุยูน จะได้อยู่ในสวรรค์ที่มีตาน้ำมากมาย อุดคุลูฮาบิสลามินอามินีนอัลเลาะห์ตะอาลาเรียกชาวสวรรค์ เข้ามาในสวรรค์เถิดด้วยความปลอดภัย ไม่มีอะไรที่น่ากลัวไม่มีอะไรที่ต้องกังวลอีกแล้วในวันนี้ วะนะซะนามาฟีซุดูริฮิมมินฆิลอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าพระองค์จะถอน ฆิล ออกจากหัวอกของชาวสวรรค์ ฆิล หมายถึงอะไร หมายถึงความรู้สึกอัชชะฮนะความบาดหมาง อัลอาดาวะห์ความเป็นศัตรู อัลฮิกดความอาฆาตพยาบาท อัลฮัสัดความอิจฉาริษยาอัลบุฆ ความโกรธความเกลียดที่เราพุ่งไปยังคนอื่น ไม่มีนิสัยชาวสวรรค์จะไม่มีสิ่งเหล่านี้เมื่อไหร่ที่เป็นชาวสวรรค์ความรู้สึกเหล่านี้อัลเลาะห์ตะอาลาจะเอาออกไปให้หมด อิควานันอะลาซูรุริมุตะกาบิลีนในสวรรค์ชาวสวรรค์จะอยู่ด้วยกันจะหันหน้าเข้าหากัน อยู่กันอย่างมีความสุขไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันอีก เพราะฉะนั้นพี่น้องครับก่อนที่จะเข้าสวรรค์ในวันอาคิเราะห์ ฝึกตั้งแต่อยู่ในโลกดุนยา ก่อนที่เราจะได้เข้าสวรรค์หัวใจของเราจะสะอาดในวันอาคิเราะห์ ฝึกหัวใจให้เป็นชาวสวรรค์ตั้งแต่อยู่ในโลกดุนยา ฝึกอย่าให้มีริล ฝึกอย่าให้มีความรู้สึกแข็งกร้าวต่อคนที่เป็นผู้ศรัทธาด้วยกัน เหมือนกับที่ อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى พูดถึงบรรดาซอฮาบะห์ ชาวมุฮาญิรีนชาวอันซาร์ ที่มีความรักใคร่กลมเกลียว และบรรดาคนที่ปฏิบัติตามรอยเท้าหรือปฏิบัติตามแนวทางของพวกเขา ที่อัลลอฮ์ตะอาลาตรัสเอาไว้ในซูเราะตุอัลฮัชรอายะห์ที่สิบ วัลลซีนะจาอูมินบะอดิฮิม ยะกูลูน ร็อบบะนาฆฟิรลานาวะลิอิควานินาอัลลซีนะซะบะกูนาบิลอีมาน วะลาตัจอัลฟีกุลูบินาฆิลลันลิลลซีนะอามานูร็อบบะนาอินนะกะรออูฟุรเราะฮีม บรรดาคนที่ปฏิบัติตามซอฮาบะห์ บรรดาคนที่มีอีมานหลังจากรุ่นของซอฮาบะห์จนกระทั่งถึง ยุคของพวกเราพวกเขาจะขอดุอาว่าร็อบบะนาอิฆฟิรลานาวะลิอิควานินัลลซีนะซะบะกูนาบิลอีมาน โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดอภัยให้กับเราด้วยเถิด ได้โปรดอภัยให้กับพี่น้องของเรา ที่เป็นมุอ์มินก่อนหน้าเรา และอย่าวะลาตัจอัลฟีกุลูบินาฆิลลันลิลลซีนะอามานู อย่าให้หัวใจของเรามีฆิล อย่าให้หัวใจของเรามีความบาดหมางพยาบาทต่อคนที่มีความศรัทธา ร็อบบะนาอินนะกะรออูฟุรเราะฮีมโอ้อัลลอฮ์พระองค์นั้นเป็นผู้ทรงเมตตาผู้ทรงปราณียิ่ง บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติ วะซิกริลฮะกีม วะตะกับบะลมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮุอินนะฮูฮุวัสซะมีอุลอะลีม أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الحمد لله وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون พี่น้องครับ การที่เราบอกว่าเราต้องรักพี่น้องด้วยกันที่เป็นผู้ศรัทธาไม่ได้แปลว่า เวลาที่เราเห็นเขาทำบาป เวลาที่เราเห็นเขาทำมะซียะห์ฝ่าฝืนอัลลอฮ์แล้วเราจะต้องเห็นด้วยกับเขาไม่ใช่ ความหมายที่ถูกต้องก็คือ เรา ต้องปฏิเสธการกระทำของเขา เรารับเราไม่รับพฤติกรรมที่ผิดที่เขาทำหนึ่ง ด้านหนึ่งต้องไม่ยอมรับสิ่งที่เขาทำแม้ว่าจะเป็นคนที่เรารักแค่ไหนก็ตามเป็นลูกเราเองเป็นเพื่อนสนิทเราเองถ้าเขาทำผิดต่อ Allah Subhanahu Wa Taala เราจะต้องไม่รับตัวการกระทำนั้นตัวพฤติกรรมนั้นเราจะต้องปฏิเสธ อีกด้านหนึ่ง เราต้องมีความเป็นห่วงเขา ต้องมีความสงสารเขาต้องมีความเห็นใจเขาอยากจะให้เขาเตาบัตตัว จากบาปที่เขาทำนี่คือสิ่งที่เราจะต้องแยกให้ออกไม่ใช่ว่าเห็นพี่น้องทำบาปแล้วเอาเลยจัดการไม่มีแล้วความรักที่เหลือไม่ใช่เราเกลียดพฤติกรรมเราไม่ได้เกลียดตัวคน เราเกลียดตัวพฤติกรรมไม่ได้เกลียด ตัวคน ตัวคนเป็นๆเรายังต้องเป็นห่วงเขา ต้องอยากให้เขากลับมาเป็นคนดีเหมือนเรา เพราะบางทีเวลาที่เราเห็นบางที เวลาที่เราเห็นพี่น้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราใช้พฤติกรรมที่ ทำให้เขายิ่งถลำเข้าไปในความผิดนั้นๆเพราะคำพูดเสียดแทงของเรา เพราะคำพูดหยาบคายของเราเพราะพฤติกรรมที่ไปซ้ำเติมเขาพี่น้องครับมีใครที่ไม่ผิดบ้าง ก่อนที่เราจะซ้ำเติมเขาลองลองเราลองคิดถึงตัวเราตอนที่เรายัง ยังเกเรอยู่ เราชอบไหมถ้าสมมติตอนที่เรายังเกเรอยู่ยังไม่ค่อยดีนิสัยไม่ค่อยดีตอนที่เรายังไม่ได้เตาบัตตัวต่ออัลลอฮ์เวลาที่มีคนมาว่าเราแรงๆเราชอบหรือเปล่าแบบนั้น คนอื่นก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราได้รับฮิดายัตก่อนเขาแค่นั้นเอง เขารับฮิดายัตหลังจากเราทีนี้พอเรารับฮิดายัตก่อนเขาเราถือสิทธิ์อะไรที่จะไป ใช้วิธีการที่แข็งกระด้างให้เรานึกถึงความรู้สึกของเราเองด้วยตอนที่เรายังไม่ได้รับฮิดายัตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้น เราต้องเป็นห่วงและรักให้เจ้าของการกระทำนั้นกลับตัวกลับใจได้รับทางนั้น ถ้าเราตักเตือนได้ก็ตักเตือนด้วยวิธีการที่ดีที่สุดด้วยความหวังดีที่สุด อันนะซีฮะห์ การนะซีฮะห์เนี่ยในภาษาอาหรับหมายถึงอิราดะตุลค็อยริ ลิลมันซูฮิละฮู ที่ท่านนบีบอกว่าอัดดีนุนนะซีฮะห์ ศาสนาคือการนะซีฮะห์เนี่ยไม่ใช่จะตักเตือนแบบไหนก็ได้ ตักเตือนตรงนี้อิราดะตุลค็อยรปรารถนาดี ลิลมันซูฮิละฮู ปรารถนาดีต่อคนที่เราไปนะซีฮะห์เขา เพราะฉะนั้นมีอยู่ ดูอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับ ถ้าเราแก้ตรงๆไม่ได้สมมติพี่น้องเราไปเตือนแล้ว ใช้คำพูดเตือนแล้วใช้การกระทำเตือนแล้วเขายังไม่เปลี่ยนแปลงอย่าลืม สิ่งหนึ่งที่อาจจะเปลี่ยนเขาได้โดยที่เรามองข้ามนั่นก็คือการขอดุอาลับหลัง ขอดุอาลับหลังโดยที่เขาไม่ต้องรู้ ขอดุอาให้เขาอย่าอัลลอฮ์เพื่อนของฉัน มีนิสัยแบบนั้นได้โปรดเปลี่ยนเขาด้วยเถิด ยาอัลลอฮ์ญาติของฉัน ยังอยู่ในพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องยังไม่ได้เป็นนิสัยของชาวสวรรค์เปลี่ยนเขาให้อยู่ในสวรรค์พร้อมกับฉันด้วยเถิดขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยขอดุอาว่าอัลลอฮุมมัฆฟิรลิกอมีฟะอินนะฮุมลายะละมูน ยาอัลลอฮ์อภัยโทษให้กับประชาชาติของท่าน อภัยโทษให้กับเผ่าของฉันกลุ่มของฉันด้วยเถิดเพราะพวกเขาไม่รู้ ซุบฮานัลลอฮ์ท่านนบีขอดุอานี้ไม่ได้ขอให้กับ ผู้ศรัทธาด้วยกันด้วยซ้ำ ขอดุอานี้ให้กับคนที่ยังไม่ศรัทธาอัลลอฮุมัฆฟิรลิกอมีฟะอินนะฮุมลายะละมูนและนับประสาอะไรกับคนที่มีความศรัทธาแล้วเราไม่เคยแบ่งปันการขออภัยโทษของเราที่เราขอจากอัลลอฮ์ให้กับพี่น้องของเราที่อาจจะผิดพลาดหรือพลาดพลั้งบ้างให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดใจเขาเหมือนที่พระองค์เปิดใจเราให้เป็นคนที่มีอีมานแล้วเราก็จะได้เป็นชาวสวรรค์ด้วยกันอามีนยาร็อบบัลอาลามีน มาร่วมกันศอลาวาตต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด วะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอัดดีนวะอะลิกะลิมะตะกะอิลายวมิดดีนอัลลอฮุมะอะฮิลมุสตัฎอะฟีน มินัลมุอ์มินีนฟีฟิลสตีน อัลลอฮุมะอันญิฮิมมินอะดาอิกอัลลอฮุมะอะลัยกะบิลยะฮูดิลฆาซิบีนอัลมุจริมีน อัลลอฮุมะยาเราะห์มานยากะรีมยาซัลญะลาลิวัลอิกรามอุนซุริลมุสลิมีนอุนซุริลมุอ์มินีนอะลาอะดาอิฮิมยาร็อบบัลอาลามีนربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.